สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมาอัปเดตเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อห้าร้อยปีนะครับ วัดมหาธาตุ จังหวัดราชบุรีนะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อห้าร้อยปีนะครับ จะเป็นลักษณะ พระพุทธยืนนะครับ ปางห้ามญาตินะครับนี่ครับ หรือว่าห้ามสมุทรนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินนะครับ องค์นี้พิเศษจัดสร้างไม่เกินหนึ่งร้อยองค์ เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นในท้องตลาดเนี่ย เห็นยังไม่เคยไม่เกิน ห้าหก องค์ครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวยมากครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธปางวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดราชบุรีครับ เป็นพระที่ราคาไม่แพงนะครับ แต่หายากครับ ปกติแล้วที่เจอกันค่อนข้างเจอกันบ่อยเปิดกันเรื่อยๆก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ เป็นพระราชบุรีครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เป็นวัดมหาธาตุราชบุรี นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตานี่ครับ สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลงยาเดิมๆเลยครับนี่ อ่า ผมคาดว่าสร้างประมาณน่าจะปีประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าดูตาม เทคโนโลยีเรียกว่า เหรียญลักษณะเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ ยุคนั้นจะเป็นประมาณปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ ด้านล่างเกี่ยวหลวงพ่อห้าร้อยปี นะครับ ไปดูด้านข้างนะครับ นะครับ ด้านหลังจะเป็น นี่ครับ พระพุทธปางวัดมหาธาตุนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยเลยเดียวครับเหรียญนี้ สนใจติดต่อโทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ ดีนะครับ นคร อาร์ ซี นะครับ N A K O R N R C ครับ หรือถ้าท่านใดมีพระตามในคลิปของผมเนี่ยนะครับ ส่งพระมาส่งพระมาขายผมได้เลยนะครับ ส่งพระมาทาง ไลน์ ดีนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างครับ เหรียญยุคนี้นะครับ ประมาณปีสองพันค่อนข้างจะบางครับ ครับ ดูขอบตัดจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ ดูเจาะเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าที่เห็นมายังไม่มีเก๊นะครับ เลียนแบบ เพราะว่าราคายังไม่สูงมากครับ นี่ครับ ขอบตัดนี้ด้านบนนี้ครับ ด้านข้างครับ นะครับ ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ ด้านข้างขอบตัด นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube นครราชบุรีด้วยนะครับ แล้วฝากกด ฝากกดติดตามเพจนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องครับ ผมจะลง ฝาก ผมจะทำลงภาพนิ่งภาพ โทษทีครับไม่ค่อยชัดผมจะลงภาพ ภาพนิ่งภาพวิดีโอนะครับ ลงใน Facebook นะครับกันเป็นประจำนะครับ แล้วผมจะอัปเดตคลิปวิดีโอวิดีโอภาพ ภาพคลิปนะครับวิดีโอพระเครื่องครับโทษทีครับ พระยอดนิยมทั่วไปนะครับที่ผมได้มา เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ